Yeah. แสงตะวันสาดส่องลงมาในเช้าที่มันว่างเปล่า ความรู้สึกที่มันจางไปมันภาวะที่มันเก่า เสียงหัวเราะที่มันยังดังก้องอยู่ในบ้านเรา แต่มันไม่มีเธอแล้ว มีแต่ความเหงาที่มันต้องเฝ้า ภาพในอดีตมันยังคงวนเวียนไม่เคยจาง เหมือนหนังเรื่องเดิมที่ไม่มีวันสุดท้าย เหมือนดนตรีที่เล่นซ้ำๆจนกว่ามันจะพัง เธอคือเรื่องราวที่ฉันไม่อยากจะลืมมันไปจากใจเหลือไว้เพียงความทรงจำที่มันยังคงชัดเจนเรื่องราวที่เราเคยร่วมเดินในเส้นทางที่มองไม่เห็น เธอคือความฝันที่ฉันไม่อยากจะกลืนไป แต่ว่าความจริงมันยังคงอยู่กับฉันไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนไม่ทุกอย่างมันจางไปตามสายลมทิ้งเรื่องราวที่เคยพังไว้ให้มันลอยไปตามสายฝนเหลือไว้เพียงความทรงจำที่ดีที่สุดที่เรามีและปล่อยให้ทุกๆนาทีมันยังคงอยู่ที่เดิม ในวันที่ฟ้ามันเปลี่ยนสีในวันที่ลมมันพัดไป ในวันที่ฉันไม่มีเธอ ฉันก็ยังคงอยู่กับใจ ที่มันเคยมีเธอ ที่มันเคยมีความหวัง ที่มันเคยมีความฝัน ที่มันเคยมีความรัก เธอคือบทเรียนที่สอนให้ฉันรู้จัก คำว่าความรัก คำว่าการจากไป ฉันไม่โทษเธอไม่โทษใคร เพราะว่าเรื่องราวของเรามันยังคงอยู่กับฉันตลอดไป เหลือไว้เพียงความทรงจำที่มันยังคงชัดเจนเรื่องราวที่เราเคยร่วมเดินในเส้นทางที่มองไม่เห็น เธอคือความฝันที่ฉันไม่อยากจะเปลี่ยนไป แต่ว่าความจริงมันยังคงอยู่กับฉันไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนไม่ทุกอย่างมันจางไปตามสายลมทิ้งเรื่องราวที่เคยพังไว้ให้มันลอยไปตามสายฝนเหลือไว้เพียงความทรงจำที่ดีที่สุดที่เรามีและปล่อยให้ทุกๆนาทีมันยังคงอยู่ที่เดิม อาจจะเจ็บที่ต้องยอมรับว่าเราต้องแยกทาง แต่ในความเจ็บมันก็ยังคงมีความหวัง ความหวังว่าสักวันเราจะได้พบกันใหม่ ในโลกใบใหม่ที่ไม่มีคำว่าจากไป ฉันจะเก็บเรื่องราวของเราไว้ในใจ และฉันจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อเธอ เหลือไว้เพียงความทรงจำแค่ความทรงจำไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเธอยังคงอยู่ในใจฉัน ตลอดไป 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 อาจจะเจ็บที่ต้องยอมรับว่าเราต้องแยกทาง แต่ในความเจ็บมันก็ยังคงมีความหวัง ความหวังว่าสักวันเราจะได้พบกันใหม่ ในโลกใบใหม่ที่ไม่มีคำว่าจากไป ฉันจะเก็บเรื่องราวของเราไว้ในใจ และฉันจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อเธอ เหลือไว้เพียงความทรงจำแค่ความทรงจำไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเธอยังคงอยู่ในใจฉัน ตลอดไป ตลอดไป ตลอดไป